You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ 37 กันแล้วนะครับเย้โอเคนะครับวันนี้ผมก็เอา ID เพื่อนมาเปิดเช่นเคยนะครับเหมือนที่ part ที่ 36 ผมได้บ่นไปนะครับแล้วก็เปิดได้ไอตัวนี้มานะฮะก็เป็นสายโจมตีนะฮะตัว 6 ดาวอันนี้ก็จะเป็นตัว 6 ดาวเหมือนกันพลังชีวิตโอเคทำไมเปิด ID มันได้ดีดีวะเปิด ID ตัวเองไม่ได้หาอะไรดีเลยนะก็ไปเปิดกันต่อนะครับ ID ข้างบนก็จะเป็น ID ของเพื่อนผมนะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมเองนะครับก็ไม่ต้องบ่นอะไรละเข้าไปเลยดีกว่าโอเคมาครับเหมือนเดิมครับไม่ต้องกดข้ามอะไรมากมายนะครับเพราะเพื่อนสั่งไว้นะครับ PLATINUM โอเคสาธุขอให้ได้5ดาว6ตัวเพียงโอเค5ดาว6ตัว5ดาว6ตัว <laughs> ต้องให้ได้5ดาว6ตัวนะครับอย่าไปให้มัน6นะครับเดี๋ยว ID มันจะโหดกว่าผมนะฮะโอเคบับ5ดาว5ดาวนั่นไงกูว่าแล้วคนนี้ปีศาจ <laughs> ต่อไปครับ5ดาวกังฟูต่อไปต้อง5ดาวฮะห้ามให้มันได้6เฮ้ยปับแม่งค้าง6ดาวแกอู้แม่ง7อะไรวะโอ้โหเจ็บจี๊ดต้องให้มันได้7ดาวโอ้แม่งต่อไปปับ7ดาวอีกแล้วโอ้โหเอาหัวขบไอ้แม่งไอ้ดิวกูขอไอ้ดีมึงเถอะมึงได้7ดาวอีกแล้วอะต่อไปครับบับโอ้โห6ดาวทำไมเปิดไอดีเพื่อนครั้งนี้มันตอกย้ำหัวใจซะเหลือเกินต่อไปครับปั๊บเขาให้กินนาลี น้ำตาจะไหลกลัวตังไปเติมรูบี้แป๊บ